โอเคครับ ตอนนี้ผมก็ได้รับเงินเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ จากที่ทำการถอนออกไปนะครับ ใช้เวลาไม่นานนะครับ เงินเข้ากระเป๋านะครับผม เราได้ทำการถอนไปที่ 2 ดอลลาร์นะครับ เป็นเงินบิตคอยอยู่ที่ 5,840 Satoshi นะครับผม ครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับ ผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการหาเหรียญ Bitcoin นะครับ แล้วก็สกุลเงินต่างๆนะครับสำหรับใครนะครับที่สนใจในการหาเหรียญคริปโตฟรีนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอต่อๆไปนะครับ วันนี้นะครับก็จะมาถอนเงินให้ดูด้วยนะครับ ผมว่าตัวเว็บไซต์เนี่ยยังจ่ายเงินปกติหรือเปล่านะครับโอเค ก่อนอื่นเลยนะครับ เราจะต้องมีกระเป๋านะครับในการเก็บเหรียญหรือว่ารับเงินก่อนนะครับ กระเป๋าที่จะใช้ในการรับเงินจากเว็บไซต์นี้นะครับ ต้องเป็นกระเป๋า FaucetPay ตัวเดียวนะครับ ไม่สามารถใช้ Bitkub Satangpo Binance หรือว่า Coinbase ได้นะครับ ต้องเป็น FaucetPay ตัวเดียวนะครับ วิธีการสมัครกระเป๋านะครับ ผมจะแนบไว้ให้ด้านล่างคลิปวิดีโอนะครับ เข้าไปสมัครกันได้ฟรีเลยนะครับโอเคนะครับ เมื่อเรามีกระเป๋าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมเรามาดูในส่วนของเว็บไซต์กันนะครับ ว่าจะทำเงินและก็ถอนเงินอย่างไรนะครับ ในส่วนของเว็บไซต์นี้นะครับ ผมเคยลงวิธีการสมัครนะครับ วิธีการถอนเงินไป 2-3 ครั้งแล้วนะครับ ในส่วนของเว็บไซต์นี้นะครับ มีชื่อว่า CryptoWin นะครับผมลิงก์สมัครนะครับ อยู่ด้านล่างพร้อมกับวิธีการสมัครนะครับ ในคลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมจะทำการสอนการใช้งาน และก็อัปเดตการถอนเงินนะครับ โอเคนะครับเห็นหลายๆคนเนี่ยสมัครเล่นกันหลายคนแล้วนะครับผมโอเค เดี๋ยววันนี้จะอัปเดตการถอนเงินด้วยนะครับ ในส่วนของเว็บไซต์นะครับ ต้องบอกก่อนว่าเว็บนี้เป็นเว็บไซต์เล่นฟรีนะครับ โดยที่เราไม่ต้องลงทุนนะ การถอนเงินตอนนี้นะครับ อัปเดตนะครับ มีทั้งหมด1 USDT นะครับ FEY นะครับผม แล้วก็ Bitcoin แล้วก็ Payee นะครับผม แล้วก็อีก1เหรียญอันนี้ผมไม่รู้ว่าคือเหรียญอะไรนะครับ แต่ต้องเป็นกระเป๋าExpress Crypto นะครับนี่ครับ Express Crypto เราก็ดูนะครับเหรียญที่เราต้องการถอนเนี่ยมันใช้กระเป๋าอะไรนะครับ Ether นะครับก็คือ USDT นะครับใช้ FaucetPay อันนี้เป็น EFLA นะครับผม FEY นะครับไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่านะครับ เป็น FaucetPay นะครับแล้วก็ Bitcoin นะครับ Bitcoin เป็น Express Crypto นะครับแล้วก็เป็น Bitcoin FaucetPay นะครับ ตัวนี้เป็นกระเป๋า Payee นะครับผมตัวนี้เป็น Payee นะครับเดี๋ยวผมแปลเป็นภาษาอังกฤษให้ดูนะครับนี่เห็นไหม Payee USD นะครับเป็นดอลลาร์นะครับ สำหรับใครนะครับที่ยังไม่มีกระเป๋า FaucetPay ก็ใช้เป็น Payee ได้นะครับอันนี้ผมยังไม่เคยถอนนะสำหรับ Payee นะครับ เดี๋ยวผมจะถอนเงินให้ดูก่อนเลยนะครับส่วนวิธีการใช้งานเนี่ยเดี๋ยวจะสอนท้ายคลิปนี้นะครับก่อนอื่นเลยเราจะถอนเหรียญอะไรเรามาดูก่อนว่าขั้นต่ำเหรียญนั้นเนี่ยเท่าไหร่นะครับกดไปที่1เหรียญ ดูตรงนี้นะครับตัวหนังสือสีเขียวนะครับ 1 USDT เท่ากับ 0.99 นะครับ USD นะครับ ขั้นต่ำดูตรงนี้นะครับ ด้านล่างนะครับ อันนี้เป็นยอดเงินคงเหลือของเรานะครับ ผมมี 2.1 ดอลลาร์นะครับผมเป็น USDT นะครับ ขั้นต่ำการถอนของ USDT นะครับ ก็คือ 0.1 USD นะครับผม ตรงนี้นะ ส่วนด้านขวามือตรงนี้นะครับ ตรงเมาส์ผมเนี่ยจะเป็นในส่วนของค่าเงินที่เราจะได้นะครับอย่างเช่นผมจะถอน Bitcoin นะครับ Bitcoin เป็น Bitcoin FaucetPay นะครับ จะถอนที่ประมาณ 2 ดอลลาร์นะครับ แต่ขั้นต่ำมันอยู่ที่ 0.1 USDT USD นะครับ ยอดด้านขวาเนี่ยก็เป็นค่าเงินของ Bitcoin นะประมาณ 6,328 Satoshi นะครับ เราก็เลือกเลยว่าเราจะถอนเหรียญอะไรนะครับ ผมจะถอนเป็นBitcoin แล้วกันนะครับ เอาเป็น Bitcoin แล้วกันนะครับ ให้กับคุณผู้ชมได้ดูว่าผมจะถอนทั้งหมดเลยเนี่ย มันจะถอนได้หรือเปล่า เดี๋ยวเราไปเอาลิงก์กระเป๋า Bitcoin นะครับ มาที่กระเป๋า FaucetPay แล้วก็กดไปที่ฝากหรือว่า Deposit นะครับ เลือกไปที่ Bitcoin นะ กดถอนนะครับผมกด Copy link มาก่อนนะ นี่ Copy link นะครับ แล้วก็มาเลือกตรงนี้นะครับ เป็นBitcoin FaucetPay นะครับ กดไป แล้วก็นำที่อยู่ลิงก์กระเป๋าของเรานะครับ วางลงไปตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะใช้ในการรับเงิน ต่อมานะครับ เราจะถอนเท่าไหร่นะครับ ผมจะถอนที่ประมาณ2ดอลลาร์นะครับ นี่ 2 ดอลลาร์ก็จะได้เป็น บิตคอยอยู่ที่ 5,818 Satoshi นะครับผม2ดอลลาร์เนี่ยก็ประมาณ 60 บาทนะครับ ประมาณ 60 บาทนะครับ กดถอนนะครับ โอเคทำได้ดีมากนะครับคำขอของคุณสำเร็จนะครับ กดตกลงนะครับ ยอดเงินเนี่ยอาจจะยังไม่เข้าทันทีนะครับ เดี๋ยวเราไปเช็คที่ประวัติการถอนนะครับ วิธีการเช็คประวัติการถอนนะครับ กดตรงนี้นะครับ ข้อมูลส่วนตัวนะครับ เลื่อนลงมาจะมีคำว่าประวัติศาสตร์นะครับ กดเข้าไป แล้วก็เลือกไว้ที่การถอนนะครับ นี่นะครับ การถอนเงินนะครับผม เห็นไหมนะครับ รอดำเนินการนะครับจำนวน 2 ดอลนะครับ เวลานะครับ 18 วินาทีนะครับ อันนี้ที่ผมถอนไปทั้งหมด 1 2 3 4 5 ผมถอนไปทั้งหมด 5 ครั้งแล้วนะครับ ยอดเงินก็ยังเข้าปกตินะ อันนี้ครั้งล่าสุดเดี๋ยวจะรอดูว่าเงินจะเข้าตอนไหนนะครับ โอเค กลับมาที่แผงควบคุมนะครับ ด้านซ้ายมือนะครับผมยอดเงินถูกตัดไปแล้วนะครับ เหลืออยู่ที่ 0.1 นะครับสำหรับเว็บไซต์นี้นะครับ วิธีการทำงานเนี่ยก็มีทั้งหมด 1 2 3 4 5 5 วิธีนะครับตรง Offer นะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นในส่วนของการทำแบบสำรวจนะครับผม หรือว่าการตอบแบบสอบถามทั่วไปนะครับ ส่วนใครที่มีเทคนิคในการทำแบบสอบถามเนี่ยลองเข้ามาทำดูนะ ไม่ยากนะครับ ด้านบนตรงนี้นะครับ เห็นไหมด้านซ้ายมือเนี่ยมันจะมีคำว่ารับทันที 0.31 USD ใน 15 นาที ตรงนี้จะเป็นการทำแบบสอบถามนะครับ ผมเคยทำแล้วก็ได้รับมาอยู่นะครับผมตอนนั้นนะครับ ส่วน Faucet นะครับที่เป็นรูปตัว B ตรงนี้นะครับ เหมือนตัว B การรับเงินนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของการแก้แคปชั่นเพื่อที่จะรับเงินนะครับ เงินรางวัลอยู่ที่ 0.0005 ดอลลาร์นะครับเวลานะครับก็ประมาณ2นาทีนะครับผมจำนวนครั้งต่อวัน150ครั้งต่อวันนะครับเลื่อนลงมาตรงนี้ ดูในกรอบสีเขียวเลยนะครับแล้วก็ดูที่ตัวเลขนะครับว่าอันไหนมันเหมือนกันนะครับแล้วเราก็กดไปเลยนะครับนี่ ส่วนแก้แคปชั่นนะครับมันจะมี2อันนะอันแรกเป็นการพิมพ์ตัวอักษรอันที่2คือการแก้แบบรูปภาพนะครับนี่ กดเลือกไปนะครับการแก้แบบรูปภาพนะครับตรงนี้เนี่ยมันได้อัปเดตใหม่นะครับผมเป็น เสื้อนะครับเป็นรูปคนนะครับให้เราดูว่า อันไหนมันตรงกันถ้าเราไม่แน่ใจแล้วก็กดไม่แน่ใจนะครับ มันกดไม่แล้วก็กดต่อไปนะครับผม อันนี้ไม่มีนะครับแล้วก็ไม่แน่ใจแล้วก็ต่อไปนะครับเสื้อแขนยาวก็อันนี้เลย โอเคให้มันขึ้นติ๊กถูกแบบนี้แล้วก็กด รางวัลแบบนี้นะครับ มันก็จะขึ้นแบบนี้นะครับผมโอเค ตัวนี้ก็รอเวลานับถอยหลังนะครับอันนี้ได้150ครั้งต่อวันนะครับผมต่อมานะครับผมเป็นก๊อกน้ำอัตโนมัตินะครับที่เป็นรูปหุ่นยนต์นะ ตรงนี้นะครับ เราต้องมีพลังงานนะครับผมเราต้องมีพลังงานในการเล่นตรงนี้นะครับมันจะเป็นพลังงานเอาไว้ใช้ในการรับเงินแบบอัตโนมัตินะครับนี่เข้ามาไม่ต้องกดอะไรเลยนะครับ มันก็จะนับเวลาถอยหลังให้เราเองแล้วเราก็รอกดรับอย่างเดียวนะครับผมแต่คุณจะต้องมีพลังงานด้วยนะถ้าไม่มีพลังงานเนี่ยมันไม่สามารถเปิดรับแบบออโต้ได้นะครับเดี๋ยวรอดูว่ามันจะรับอย่างไรนะครับ โอเคมันจะขึ้นแบบนี้นะครับอันนี้พลังงานหมดแล้วนะครับ1ครั้งต่อ5พลังงานนะครับต่อมานะครับเป็นอันที่3นะครับเป็นในส่วนของ PTC ที่เป็นรูปเมาส์นะครับตรงนี้นะครับจะเป็นการดูเว็บโฆษณานะครับผมเป็นการเข้าหน้าเว็บโฆษณานะครับวิธีการทำนะครับกดคำว่าไปนะครับ เนี่ยเราก็รอนะครับประมาณจำนวนวิตามที่มันกำหนดไว้นะครับ รอเลยเสร็จเรียบร้อยแก้แคปชั่นกดยืนยันนะครับปิดเว็บโฆษณาไปได้นะครับอันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปนะครับเป็นลิงก์สั้นนะครับเป็นการแก้ short link นะครับผมการแก้ short link เนี่ยสำหรับใครที่ทำผ่านมือถือนะต้องบอกก่อนว่าโฆษณาเนี่ยจะเด้งเยอะมากนะครับผมแนะนำนะครับให้เราทำผ่านคอมพิวเตอร์การแก้ short link นะครับจะได้รับในส่วนของพลังงานด้วยนะครับผมนี่ ถ้าเราแก้ short link ทั้งหมดเลยนะครับ36 ครั้งนะครับผมก็จะได้รับพลังงานอยู่ที่380 พลังงานนะครับเอาไว้ใช้ในการ รับเงินในส่วนของก๊อกน้ำแบบอัตโนมัติได้นะครับส่วนต่อไปนะครับความสำเร็จนะครับตรงนี้ก็จะเป็นภารกิจในแต่ละวันนะครับที่เราทำนะครับ เคมนะครับ faucet 20 ครั้งเราจะได้รับนะครับผมยอดเงินดอลลาร์ตรงนี้นะครับ แก้ short link นะครับ20 ครั้งนะครับก็ได้รับเพิ่มนะครับอันนี้เป็นภารกิจนะ ต่อมานะครับสำหรับคนที่อยากจะแนะนำเพื่อนนะครับแนะนำอย่างไรนะครับการแนะนำเพื่อนนะครับกดไปที่ข้อมูลส่วนตัวแล้วก็เลือกการที่การอ้างอิงนะครับ ตรงนี้มันจะมีลิงก์อยู่เห็นไหมนี่ตรงนี้จะเป็นลิงก์นะครับให้เราคัดลอกลิงก์ตรงนี้เนี่ยไปแนะนำเพื่อนต่อได้การแนะนำเพื่อนนะครับเราจะได้รับ 10% นะครับจากเพื่อนของเรานะครับผมประมาณนี้เลยนะครับส่วนการถอนเงินนะครับกดมาที่แผงควบคุมแล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับแค่นี้นะครับสำหรับวิธีการใช้งานถ้าเงินเข้าแล้วเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ท้ายคลิปวิดีโอนี้เลยนะโอเคครับตอนนี้ผมก็ได้รับเงินเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับจากที่ทำการถอนออกไปนะครับใช้เวลาไม่นานนะครับเงินเข้ากระเป๋านะครับผม เราได้ทำการถอนไปที่2ดอลลาร์นะครับเป็นเงินบิตคอยอยู่ที่ 5,840 Satoshi นะครับผมชื่อเว็บชัดเจนนะครับ Crypto Win นะครับผมจ่ายเงินจริงนะครับเดี๋ยวเรามาดูที่ประวัติการถอนนะครับ ตรงนี้เป็นประวัติการถอนเงินจากเว็บนะครับผมอนุมัติเรียบร้อยนะครับเข้าเมื่อตอน5ชั่วโมง29นาทีนะครับผมก็ใช้เวลาประมาณนี้นะครับถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอต่อไปนะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปสวัสดีครับ